สองตัว มาพี่น้องวันนี้สิพาไปดักปลาไหลครับผมก่อนเข้าไม้เฮาก็สิมาต้มเหยื่อกันเนาะอันนี้ก็เป็นเหยื่อของเฮาครับผมเนาะก็จะสังเกตว่ามีปลารวมพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลาที่ผมหามาไว้ครับผมเนาะก็เป็นพวกหัวปลาแน่ที่ผมคั่วไว้แช่ตู้เย็นนะครับผมเนาะ แล้วก็เป็นพวกที่เป็นปลาตายที่มันเน่าครับผมเนาะใส่การบ่ได้ก็มีปลาคงปลาขาวพี่น้อง สามารถเอามาต้มเป็นเหยื่อดักปลาไหลได้เบิดครับผมเนาะ จากนั้น ผมก็จะเติมหัวเชื่อมไปครับผมเนาะ ปลาลานั่นเอง เติมไปจักหน่อยครับผมเนาะพอให้มีกลิ่นคาวเพิ่มประสิทธิภาพครับผมเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับผมว่าเราจะต้ม เหยื่อก่อนขมายนี่จะต้องใส่ประมาณไหนครับผม โอเคพี่น้องตอนนี้ปลาของเราก็ได้ที่ครับผมเนาะต้มสุกแล้วพี่น้อง จะฮู้ได้ไงว่าปลาเราพอดีครับผม ขันเราต้มไปนะพี่น้องขันเราผู้ใดที่ต้มปลาป่นก็จะสังเกตเบิ่งแล้วผมเนาะจะมีพวกไขมันครับผมพี่น้อง เนี่ยน้ำไขมันที่มันอยู่ในนี่พี่น้อง เห็นว่าสังเกตเบิ่งดีนะ เห็นบ่เนาะนี่เนาะมันจะเป็นไขมันครับผมเนาะนี่ ขันเป็นแบบเนี้ยใส่ได้เลยพี่น้อง ปลาเฮาบ่ต้องเอาใส่ออกครับผมเนาะมันจะเป็นกินดีครับผมว่ามีพวกกินขี้ข้าวปลาผมเนาะ จะเป็นกินแห้งจะดึงดูดให้ปลา อยู่บริเวณใกล้ๆเขาดีครับผมเนาะพวกมีกินนี่โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปเข้าไม้กันครับผม ขันเฮาได้ประมาณนี้เฮาก็เฮ็ดคนขยำขยำให้มันเข้ากันเลยพี่น้องเฮ็ดมันเละๆเลยครับผมเนาะแต่ว่าเราต้องเอาน้ำออกด้วยครับผมเนาะเราค่อยคนใส่กันโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเข้าไม้ครับผม ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนแรงๆครับผมเนาะมื้อนี้บ่าวเบลอีสานก็จะพาเพื่อนพี่น้องมา ใส่บังลั่นคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เฮากลับมานี่แหละที่หมายเก่าเฮาครับผมเนาะ ก็หลังจากที่อาทิตย์ก่อนฝนตกไปนะครับผมเนาะ ฝนตกมา อาทิตย์หนึ่งพอดีครับผมเนาะบางบางอาทิตย์ก่อนกับฝนตกไม่แห้งพี่น้องบางวันศุกร์ที่แล้วครับ มื้อนี้ก็ครบเจ็ดมื้อพอดีพี่น้อง ครบวงรอบพอดีเดี๋ยวก็เลยว่าสิพามาใส่ปลาไหลบางร้านครับผม เหยื่อที่ใส่กับเป็นเหยื่อปลาต้มคือเก่าครับผมเนาะก่อนสิเข้าหมายปลาเบียวกับสิต้มปลาให้เบิ่งครับผมเนาะว่าเฮ็ดจังได๋ซั่นนี่ ผมบ่ฟันธงนะครับว่า เหยื่อตัวเนี้ย สิใส่ได้ทุกสภาพหมายเพราะว่าที่บ่าวเบลใส่มาก็เลือกใส่เป็น บางหมายครับผมผมก็จะอ่านว่าหมายนี่ เหยื่อปลาต้มเขาดีหมายนี่เหยื่อปลาไอเหยื่อใส่เรียมสมดีนั่นเขาดีเขาดีครับผมเนาะ ก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเอาไปลองลองหน่อยครับผมเนาะก็ ขันเขาใส่เหยื่อใดเขาพี่น้องก็เอาเหยื่อนั้นครับผมเนาะบ่ต้องไป ไอ้นี่เด้อพี่น้องเอาเหยื่อที่เขาใส่ที่มันเขาดีครับผมเนาะเอาสูตรของเจ้าของอะไรดีที่สุดพี่น้องแต่ว่าอันนี้กับบาเบลกับวิเคราะห์เบิ่งว่าหมายนี่ เขามักปลาต้มผมก็เลยต้องเอาปลาต้มมาใส่กับผมนะรู้สึกว่าปลาต้มที่เขาดีนะครับจากที่ลองลองมาหลายๆเหยื่อครับผมเนาะก็รู้สึกว่าหมายนี้ เหยื่อปลาสิเขาดีครับผมเนาะเป็นบางหมายพี่น้องโอเคครับผม สำหรับเหยื่อเขานี่แหละ แต่เป็นปลาเนี่ยพี่น้อง ต้มบ่ต้องกลางออกเลยประมาณนี้ผม บีบๆใส่เลยนี่ ใส่เข้าไป เวลาเขาใส่เขากะให้เหยื่อบ่ต้องบ่ต้องเอาไว้ตรงก้นนะพี่น้องเอาไว้ซื้อปากนี่แหละลูบๆจักหน่อยครับผมมีเศษมีหยังเนี่ย ลูบๆซ้ำนี่ครับผม แล้วใส่ลงไปแล้วเหยื่อก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ว่าแม่นว่าเหยื่อเหยื่ออยู่ตรงกลางนะครับผมว่าแม่นเหยื่อตรงท้ายเอาไว้ตรงปากไอ้พวกขันเขาขันมันมีตัวแถวเขาก็สิกินก็สิดันเข้าไปเองครับผมเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปใส่น้ำกันครับผม สำหรับที่ไม้ตรงนี้พี่น้อง มันกระน้ำบ่เลิกกับผมก็เหยียบลงไปครับผม เหยียบลงไปประมาณนี้แหละ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เฉียงเฉียงประมาณ สามสิบองศา ขนาดเลยครับผมนะประมาณสามสิบห้าหรือ สี่สิบห้าก็ได้ครับผมประมาณนี้ ก็ วิเคราะห์เอาครับผมเวลาเขาใส่กะ อย่าให้ตูดเขาจมน้ำครับผมเนี่ยพี่น้องหันจุดไอ้ดากตัวเนี่ยเขาจมน้ำสิ ปลาเขานะ ตายครับผมเขาต้องโพที่ให้อากาศเขาครับ จากนั้นแต่น้ำมันตื้นเนาะผมก็ต้องเอายางปิดไว้บ่ให้มันลอยครับผมเนาะ กกเล็กน้อย ให้ดาก สั้นขึ้นซ้ำนี้ครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับผมเนาะก็สำหรับที่ อ่าพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นบ่ทันได้เคยใส่ครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมใส่ง่ายๆบางร้านครับพี่น้อง ขันมีโตมันเข่าแล้วโลดแล้วครับ <laughs> มันต้องมีโตเด้อใส่พี่น้อง โอเคครับผม อ่ะไปเบิ่งใกล้ๆกันครับ อืม ประมาณนี้แหละพี่น้อง หัวกระโจมลงไปในน้ำตูดกระโพกครับผม หรือจะ ประมาณนี้ก็ได้นะผมเนาะบ่เป็นหยังมาแต่มีอากาศเขาโอเคพี่น้อง เดี๋ยวเรามาบุญกันมื้ออื่นเช้าครับผมเนาะว่าเขาสิได้ตัวบ่ครับผม เดี๋ยวเรามาเทปปลาไหลกับเบิ่งไกลๆพี่น้อง ตีเป็นแล้วผมเนาะสี่โลละปลาไหลเขา กลมๆครับผม มันก็สามโลกว่า เพราะมันหนักแฮง โอ้หลายเติบเด้นี่บังละสองละสอง สามตัวเนี่ย ตัวใหญ่อีกสองสามตัว เออพี่น้อง <laughs> จังบ่มึงอะ คักขนาดครับผม ตัวใหญ่ สอง เนี่ย นี่ก็มูนี่สามตัว นี่สิมันเดี๋ยวสั่งมา พี่น้อง ผมสิสั่งตัวนี้ลงจากกิโล เออ โอ้ ตัวนี้เจ็ดขีดพี่น้องตัวเดียวนี่ ตัวนึงตัวนี้น่าจะบ่ฮอดดอก อ่า ตัวนี้ห้าขีด อืมสองตัวนี้ก็โลสองแล้วพี่น้อง เจ็ดขีดกับห้าขีดนี่ สองตัวนี้โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ผลงานเหยื่อปลาต้มเขาก็ยัง คงมาตรฐานคือเก่าครับผมเนาะ พวก ปลาเอียงก็ได้พี่น้องมาต้มนี่แหละเป็นผลงานเขาครับผมเนาะใส่ได้เป็นบางหม่องครับผมเนาะเขาก็ พี่น้าครับผมเนาะเขาใส่เหยื่อใดมันเข่าอย่างเขาใส่เหยื่อนั้นครับผมสำหรับวันนี้บริษัทขอตัวลาไปก่อนครับผม มันหมานครับ ปลาไหลนาเขาตัวใหญ่พี่น้อง